ยินก็ช้าแม่ง
อยู่ไหนครับตอนนี้
ไว้ อยู่ทุ่ง ลงทุ่ง นี่เรามาเกี่ยวข้าวกันครับ นี่ละ
นี่ละ
จะหา ดักหนู
ไหนรถสิง
นุ่น นอน นอนเฉย ลวดซิ่งนอนอยู่เฉย
ท่าน
เลลามาหาหนูกับท่านวีครับ
ท่านพี่จะเหมา
ตาดูตาด้วย
เลลาหาหนูหาหนู
โปรดมองกัน โอ้ยลองเพลงได้แล้ว นึกไม่ออก
อะไรนึกไม่ออก เตรียมพร้อม
พี่ พี่ยมเลละ
มายมเปรี้ยว
บอกแล้ว อย่าให้คุย นี่จะใส่บิ๊กบิ๊กครับ ลวดซิ่งไม่ได้ดัก ไป สั่นตอกเอา ตอกก็ใช่ดีจริง อย่าให้คุย ดูปืน
ดูหนู
ประมาณสามโล หน่อยๆครับ ลื้อดิลื้อดิลื้อดิ
เอาพอแล้ววะ เออเนี่ยนะ ของแท้
เฮ้ย
มันต้องเงี้ยเหรอเว้ย
ฝีมือชัด บอกแล้ว อย่าให้วิได้ลงมือ
ท่านเหม็นท่านเหม็นท่านวิ
สองชั่วโมงรู้เรื่องแรกเลย
โดนลวดซิ่งดาลวดซิ่งดา นี่ มาแค่ไหนกลับแค่นั้น
คำแล้วยังไม่
วันนี้มายามก่อน
ยังไม่ได้ดักจักอันเลยคำเดียวเลย
ลวดซิ่ง
ลองเชิงลองเชิงมาดิ
ทันดักก็ติดเตอร์เตือนเนี่ยไม่เชื่อคอยดูนะคลิปหน้า
คลิปเนี่ย
คลิปนี้ขอจบไปก่อนครับ
เมา